นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิปดีมุจลินทนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิปดีมุจลินทนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิปดีมุจลินทนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะ ขันปริตตัง